อันนี้เตานี้เขาจะย่างให้สุกประมาณหนึ่ง
ครับผม
ยังไม่ถึงเสา
ใช่ครับ
แล้วก็ย้ายมานี่
มันจะไม่ช้าไง
มันจะไม่ช้า
บ่ายสองโมงถึงประมาณหนึ่งทุ่มถึงเฮียตุ๋ย
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
มาดูกันครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆในขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์เป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมานี่เลยแนะนำร้านเฮียตุ๋ย คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วไม้ละสิบบาท สนใจก็
มาไม่ทันเลยครับ
ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ดแปดแปดห้า
แปดแปดห้าสี่
สี่
สามหกเจ็ด
ตอนนี้ข้างหลังนี่ย่างกันสองเตาเลยนะ ทางร้านเขามีผักให้เราเลือกอันนี้ได้หยิบแบบตามสบายเลย
หยิบตามสบายเลยครับ
บริการตัวเองเลยนะฮะ บุฟเฟ่กันเลย